คำเตือนถ้าคุณไม่รู้สิ่งนี้ คุณเป็นหนี้ไปตลอดชีวิตแน่นอน หลายๆคนนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านการเงินนะคะไม่ว่าจะเป็นไม่มีเงินเก็บ หรืออาจจะเงินหายากนะคะเป็นหนี้มานาน ไม่สามารถที่จะปลดหนี้ได้เลยนะคะ เก็บเงินไม่อยู่นะคะเป็นหนี้แล้วเป็นหนี้อีก ซ้ำแล้วซ้ำเล่าหาทางออกไม่เจอนะคะสิ่งนี้นะคะจึงเป็นปัญหาสร้างความเครียดวิตกกังวลบางคนนะคะถึงกับขนาดคิดสั้น แต่วันนี้ค่ะครูนกยูงมีทางออกค่ะให้กับคนที่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงทางด้านการเงินของตัวเองใหม่นะคะ มีวิธีทางออกแบบนี้เลยค่ะ ปรับเปลี่ยน mindset ทางด้านการเงินใหม่นะคะแล้วก็จะมีการจัดการบริหารการเงินใหม่ การทำบัญชีรายรับรายจ่าย และการหารายได้เพิ่มนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะจะรวมวิธีที่จะพาคุณนะคะปลดหนี้ไปอย่างเป็น step step นะคะใครที่คิดว่ามีปัญหาทางด้านการเงิน และอยากจะออกจากวงจรหนี้มากๆนะคะ ภายในปีนี้นะคะ หรือคอร์สเรียนคอร์สนี้จะตอบโจทย์ปัญหาเหล่านี้ให้กับทุกคนค่ะ ถ้าคุณสมัครใจที่จะมาลงเรียนคอร์สวันนี้นะคะ จากราคาเต็มนะคะวันนี้ 2,990 บาทนะคะ แต่จะเป็นราคาที่หลายๆคนสามารถที่เข้ามาเรียนรู้ได้นะคะ จะเหลือ 1,990 บาทนะคะถ้าวันนี้ 10 ท่านนะคะ สามารถที่จะแคปหน้าจอของคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ทักไลน์แอดภายใน 10 ท่านแรกเท่านั้นนะคะ ที่จะได้ในราคา Early Bird นี้นะคะ เพียง 990 บาทเท่านั้น ใครสนใจที่จะปลดหนี้ไปพร้อมกับครูนกยูงค่ะ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยค่ะ หรือทักไลน์แอดของครูนกยูง